เรารอแก เราคิดถึงแกตลอดเวลา แต่ทุกครั้งที่แกไม่ว่างเราจะบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกนาทีที่เรารอ แกกำลังไปต่อชีวิตคนอื่นอยู่
โอเคครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ อี ทู เอ เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีสโลว์ ตัวละครอาลูกนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆคือ ดี เจ อาล็อกนะครับ ก็ อย่างแรกคือผมจะ เข้าเรื่องเลย ผมจะตัดต่อใน vsco นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการโหลด ฟรีนะครับล่วง เดี๋ยวเวลาผมว่างๆผมก็จะมาสอนนะครับ ให้เรากดไปที่บวกด้านล่างนี้นะครับ อืม แล้วก็กด กดไปที่สตูดิโอเนี่ย แล้วก็กดบวกนะครับ และให้เราเนี่ยไปกด ไป ตัดคลิปให้เสร็จสับนะครับ แล้วกดนำเข้านะครับ ผมเอาคลิปนี้นะ คลิปเก่าแล้วนะครับ แล้วเราก็กดไปตรงนี้ เนี่ย กด กดปุ๊บ ให้เราเนี่ยกดไปที่เครื่องมือนะ แล้วก็มันกดที่ความเร็วนะครับ <coughs> ให้เราปรับ อ่า ไอเนี่ย เท่าไหร่ก็ได้นะ ผมจะเอาประมาณ นี่นะ ดูนะ ดูนะครับ ดูก่อนนะครับ มันมันช้าจังเลย อ้าว ดับ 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 นี่นะ กดไปที่ประมาณ แล้วก็อีกอย่างนะ ถ้าใครแบบบอกว่ามันไม่ลื่นนะพี่ ให้เรากดไปที่ราบลื่นนะครับ กดปั๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว แหลกหรือเปล่า เอ้ย เร็วเกินนะเปล่า พอเราได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เรากด เครื่องหมายถูกด้านล่างนี้เลย พอเรากดมาปุ๊บ ให้เรากดไปที่ เราเลื่อนไปทางขวานะ ปุ๊บ นี่เราก็ จะเจอคำว่า เอช เอส แอล นะครับ หรือว่าการแยกสีนะครับ อ่า สมมติว่าพื้นหลังเป็นสีน้ำเงิน ให้เรากดไปที่สีน้ำเงิน แล้วถ้าเราจะให้มันเทาเราก็กดแบบนี้ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะ ที่เหลือนี่เราก็ทำให้เข้มก็ได้นะ อุ๊ย อันนี้มัน พอเรากดอะไรเสร็จสับนะ เสร็จสับให้หมดนะ พอเสร็จสับ พอทำเสร็จสับปุ๊บให้เรากด ไปที่ตัดไปนะครับด้านบนนะ แล้วก็ให้เราเนี่ย กดไป ถ้ามันมีไอเนี่ย ถ้าไอเนี่ยมันอยู่แบบเนี้ย ให้เราไอโค้ดไปยัง vsco เนี่ย ให้เรากด ออกนะครับ แล้วให้เรากดบันทึกเนี่ย ให้เราเปิดสวิตช์นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ มันก็จะรอไม่นานเองนะ ก็ รอสักแป๊บนึง ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า